สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สามสี่สี่ขานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหมาพันธุ์ปอมเมอเรเนียนกันนะครับผม ปอมเมอเรเนียนจะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ถึง สามจุดหนึ่ง กิโลกรัม และจัดเป็นสุนัขที่มีขนาดตัวเล็กที่สุดในตระกูลสปิตซ์ โดยจะมีญาติๆเป็นสายพันธุ์ซามอย อลาสกัน มาลามิว และนอร์วีเจียแฮร์ฮาวด์ แต่ความนิยมในสุนัขสายพันธุ์นี้ไม่ได้เล็กไปตามขนาดตัว โดยเฉพาะเมื่อปอมเมอเรเนียนกลายเป็นสุนัขตัวโปรดของพระราชินีวิกตอเรีย แม้จะน่ารัก มีขนสวย ฉลาด และแสนภักดีต่อครอบครัวขนาดไหน แต่อย่าปล่อยให้ความน่ารักหลอกคุณ ว่าสุนัขสายพันธุ์นี้จะมาคลอเคลียคุณตลอดเวลา เพราะปอมเมอเรเนียนก็มีความอินดี้ไม่ใช่เล่น แถมยังมีความขี้สงสัยเป็นที่สุด และถึงจะมีขนาดตัวเล็ก แต่เสียงเห่าของปอมเมอเรเนียนไม่ดังแพ้ใคร ปอมเมอเรเนียน มาจากจังหวัดปอมเมอเรเนียน ตั้งอยู่ทางชายฝั่งตอนใต้ของทะเลบอลติก ในประเทศเยอรมัน ซึ่งที่นี่นิยมเลี้ยงปอมเมอเรเนียนไว้เป็นทั้งสัตว์เลี้ยง และทั้งใช้งาน เพราะเดิมเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ ใช้ลากเลื่อนและเฝ้าฝูงแกะ และเชื่อว่ามีต้นกำเนิดจากสุนัขสายพันธุ์สปิตซ์ สุนัขแถบไอร์แลนด์และแลปแลนด์ บริเวณตอนเหนือของทวีปยุโรป จึงไม่แปลกที่ปอมเมอเรเนียนจะคล้ายคลึงกับสุนัขพันธุ์สปิตซ์ทั้งหน้าตา ขน และลักษณะ หลังจากนั้นปอมเมอเรเนียนก็ถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้มีขนาดเล็กลงกว่าเดิม เพื่อเอาไว้เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนคู่ใจมากกว่าใช้ทำงาน และยิ่งพัฒนาให้เล็กลงเรื่อยๆ จนเหลือตัวเท่าที่เห็นในปัจจุบัน โดยเฉลี่ยหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโล ถึง สามจุดหนึ่ง กิโล ซึ่งในคราวกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ยังพบว่าปอมเมอเรเนียนตัวแรกที่เข้ามาในอังกฤษ มีน้ำหนักตัวถึง สิบสามจุดหก กิโลกรัม ซึ่งนับว่าเป็นสุนัขที่ตัวใหญ่พอสมควร ปอมเมอเรเนียนในสมัยยุควิกตอเรีย ตอนนั้นปอมเมอเรเนียนมีมีขนยาว หนาออกมาจากลำตัว มีหางที่ม้วนแน่นและค่อนข้างสั้นอยู่ใกล้ด้านหลัง มีหัวเหมือนสุนัขจิ้งจอก ใบหูที่เล็กและตรง ขาเล็กและลำตัวสั้น คล้ายลูกแมว นอกจากนี้ ปอมเมอเรเนียนมีรูปหน้าถึงสามลักษณะ คือ แบบจิ้งจอก ตุ๊กตาหมี และตุ๊กตาเด็ก หากมีวัดตามมาตรฐานของสมาคมสายพันธุ์สุนัขแห่งอเมริกา ลักษณะแบบจิ้งจอกเป็นลักษณะที่ถูกต้องตามสายพันธุ์ของปอมเมอเรเนียน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสามสีสี่ขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ